สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel DUCKKINGDOM นับว่าเป็นเรื่องที่น่าตกใจที่สุดสำหรับแฟนๆของวง BNK กับการประกาศวางแผนที่จะจบการศึกษากลางไลฟ์ของ มิวสิค แน่นอนว่าจากการที่ มิวสิค บอกไว้ว่าเวลายังอีกนาน ระดับที่ว่ายังสามารถพบเจอในงานจับมือได้อีกนับสิบสิบรอบนั้น เป็นสัญญาณบ่งบอกว่า มิวสิค นั้นอาจไม่ต่อสัญญาในนาม BNK แต่ก็มีโอกาสสูงครับที่จะอยู่จนจบครบระยะเวลาสัญญาหรือใกล้เคียงเป็นอย่างน้อย มิวสิคคือหนึ่งในคนที่มีภาพลักษณ์ไอดอลชัดเจนที่สุดของ BNK เป็นคนที่มีความมุมานะและหลงรักกับคำว่าไอดอลยิ่งกว่าใครๆ มิวสิคคือ center คนแรกของวงที่นำพาเพลงไอตากาต้าหรือเพลงอยากจะได้พบเธอเข้ามาสู่หัวใจของแฟนๆ และก็ทำให้พวกเราได้รู้จักกับ BNK perform บนเวทีของมิวสิคนั้นอาจพูดได้ว่าอยู่ในระดับสูงสุดที่ไอดอลสักคนจะส่งความสุขความน่ารักสดใสแรงบันดาลใจต่างๆมาถึงแฟนๆได้ ในตอนแรกที่เห็นไลฟ์ไม่ว่าใครก็คงตกใจครับ เพราะมิวสิคคือหนึ่งในคนที่เป็นดั่งสัญลักษณ์ของวง และการที่น้องมาบอกเรื่องนี้ล่วงหน้าอาจเป็นเพราะไม่อยากให้แฟนๆช็อกหรือตกใจในวันที่ประกาศจบการศึกษามาถึง จึงได้ตัดสินใจบอกแฟนๆไว้แต่เนิ่นๆ แต่เอาเป็นว่ามันก็ยังมีเวลาอีกนานพอสมควรที่เราจะได้เฝ้ามองความน่ารักสดใสของเด็กสาวคนนี้ และการประกาศวางแผนจบการศึกษาของมิวสิคส่งแรงกระเพื่อมถึงเรื่องใดบ้าง เราจะมาลองวิเคราะห์กันในวิดีโอนี้ และก็ต้องบอกก่อนว่าเป็นแค่ความเห็นของทางช่องเท่านั้น หากใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ สำหรับเรื่องที่1นั้น คิดว่าเหล่า member รุ่นที่1น่าจะมีการพูดคุยเรื่องการต่อสัญญากับทางบริษัทกันแล้ว และก็อาจจะมีการพูดคุยไปได้ไม่นาน จากกระแสเรื่องการใกล้หมดระยะเวลาสัญญาของ member รุ่นที่1ที่แฟนๆพูดกันหนาหูในช่วงที่ผ่านมา และแน่นอนว่าถ้าเป็นแบบนี้ สิ่งที่มิวสิกเลือกก็คือการไม่ต่อสัญญาในนาม BNK นั่นแหละสำหรับการวางแผนช่วงที่จะประกาศจบการศึกษา คิดว่า member ที่เลือกไม่ต่อสัญญา น่าจะมีการวางตารางเอาไว้แล้ว เช่นกันครับ เพราะตอนหมดสัญญาเนี่ยมันต้องทยอยกันประกาศ grad ไม่ใช่ออกพร้อมกันหมด และด้วยระยะเวลาที่กระชั้นชิดเข้ามาทุกที การวางตารางประกาศ grad ของแต่ละคนไว้คร่าวๆ ก็ถือเป็นเรื่องที่ควรทำไว้อยู่แล้ว และ member คนอื่นจะมีใครมาพูดเรื่องนี้กันอีกไหม เราก็คงต้องติดตามกันต่อไป เรื่องที่ 2 เส้นทางหลังหมดสัญญาของมิวสิก เอาจริงๆ หากน้องยังไม่บอกในเรื่องนี้ก็เป็นการยากที่จะคาดเดา แต่มันก็มีเส้นทางหลักๆ อยู่แค่ 2 เส้นทางเท่านั้นแหละ โดยเส้นทางแรก จากการที่น้องเป็นคนที่หลงรักในการเป็นไอดอลยิ่งกว่าใครๆ และการที่น้องพูดว่าการตัดสินใจวางแผนประกาศจบการศึกษานั้น ไม่ใช่เรื่องที่ตัดสินใจคนเดียว แต่ได้มีการวางแผนกับผู้ใหญ่ เราเชื่อว่าผู้ใหญ่ที่น้องพูดถึงเหล่านั้น คงไม่มีใครจะปล่อย member อย่างมิวสิกไปไหนหรอก ดังนั้นจึงมีโอกาสสูงครับที่มิวสิกจะออกมาทำงานเดี่ยวของตัวเอง แต่เราก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นงานแนวไหน อาจจะเป็นไอดอลเดี่ยวคล้ายๆแจนจัง หรืออาจจะมีกลุ่ม member ที่จบการศึกษาออกมาด้วยกันตั้งเป็นวงใหม่ หรือจะเป็นศิลปินดูโอก็มีความเป็นไปได้ทั้งหมด และมิวสิกก็ยังมีความสามารถด้านการแสดง เราอาจจะได้เห็นน้องแสดงภาพยนตร์หรือซีรีส์มากขึ้นก็เป็นได้ แต่ก็มีอีกเส้นทางหนึ่งครับ ก็คือเส้นทางที่ 2 คือการกลับสู่ชีวิตเด็กผู้หญิงธรรมดา การไปจริงจังกับการเรียน หาความเป็นไปได้ใหม่ๆให้กับชีวิตของตัวเอง เพราะมิวสิกคือคนหนึ่งในวงที่ผ่านประสบการณ์งานต่างๆมาอย่างมากมาย เรียกได้ว่ามิวสิกได้ใช้ทุกนาทีในฐานะ member อย่างคุ้มค่า และก็อาจสมควรแก่เวลาที่จะเดินไปสู่เส้นทางใหม่ในชีวิตของตัวเอง ซึ่งหากเป็นเส้นทางนี้แฟนๆก็คงต้องทำความเข้าใจ และยิ้มส่งให้กับน้องในวันที่ต้องจากกันมาถึง เรื่องที่ 3 งาน General Election ครั้งสุดท้ายของ Music เราค่อนข้างมั่นใจว่าอย่างน้อย Music ก็จะอยู่กับวงไปจนถึงช่วงงาน General Election และลากยาวไปจนถึงจบซิงเกิลเลือกตั้ง และก็น่าจะพูดได้ว่านี่อาจเป็นหนึ่งในงาน General Election ที่ดุเดือดที่สุดในประวัติศาสตร์ของ BNK เพราะมันจะเป็นงานเลือกตั้งครั้งสุดท้ายของ member รุ่นที่ 1 หลายๆ คน สำหรับคอนเทนต์ที่ผ่านมาที่ทางช่องได้วิเคราะห์เกี่ยวกับเชอปรางนั้น เป้าหมายที่จะต้องทำให้ได้ของเหล่าแฟนๆของเชอ ก็คือการส่งเชอขึ้นไปยืนเป็นอันดับหนึ่งในงาน General Election ครั้งสุดท้าย โดยเรามองว่าจะเป็นการแข่งขันระหว่างด้อมเชอกับด้อมเจน ซึ่งทางช่องคิดแบบนั้นจนถึงเมื่อวาน สำหรับมิวสิกที่ได้ตำแหน่งที่ 3 จากงานทั้งสองครั้งที่ผ่านมา ก็เกิดคำถามที่ว่าถึงเวลาหรือยังที่มิวสิกจะได้ขึ้นไปยืนเป็นอันดับหนึ่งในงาน General Election เช่นกัน คำถามนี้คนที่จะมาตอบก็คือเหล่าแฟนๆของมิวสิกนั่นแหละ เพราะงานนี้อาจกลายเป็นศึกสามเศร้าไปแล้วสำหรับการชิงอันดับที่ 1 และไม่ว่าสุดท้ายผลจะออกมาในรูปแบบไหน นี่น่าจะถือเป็นงาน General Election ที่ดุเดือดที่สุดของ 48 กรุ๊ปในประเทศไทย และถือเป็นศึกของเหล่าแฟนๆ อย่างแท้จริง ที่จะนำพาไอดอลที่พวกเขารักสู่จุดสูงสุด ส่งท้ายประวัติศาสตร์หน้าสำคัญของ BNK เรื่องที่ 4 ก้าวที่มั่นคงของ I am กับก้าวที่ไม่แน่นอนของ BNK การเปลี่ยนแปลงรูปแบบของบริษัทจาก BNK48 Office มาเป็นบริษัท I am นั้น มีเป้าหมายในเชิงธุรกิจอยู่หลายด้าน และหนึ่งในนั้นก็คือการบริหารดูแลศิลปินนักร้องนักแสดงในสังกัด ซึ่งจุดนี้ทำให้ทางบริษัทสามารถดูแล member ที่หมดสัญญาให้มาอยู่ในสังกัด I am ซึ่งก็จะสามารถต่อยอดกับ member ที่ทางบริษัทได้ลงทุนลงแรงในการปั้นตั้งแต่ยังเป็น BNK ให้มีงานต่อตามเส้นทางที่ถนัดของแต่ละคน จะเห็นได้ว่าการจบการศึกษาของ member ระดับ top แต่ยังอยู่ในสังกัด ก็ถือว่าไม่ได้ส่งผลกระทบกับทาง I am มากนัก แต่แน่นอนว่ามันส่งผลกระทบกับตัววง BNK เพราะการขาดหายไปของ member อย่างมิวสิกที่แฟนๆมองว่ามีโอกาสต่อสัญญาสูง ค่อนข้างส่งผลกระทบกับตัววง เพราะวงจะขาด member ระดับแม่เหล็กไปอีกคนหนึ่ง แน่นอนว่าแฟนๆทุกคนต่างไม่อยากนึกภาพวง BNK ในวันที่ไม่มีเชอปรางอยู่ และมันก็จะยิ่งไปกันใหญ่ ถ้าวันนั้นไม่มีมิวสิกอยู่ด้วยเช่นกัน เอาเป็นว่าเราก็หวังว่าจะมี member รุ่นต่อๆไปที่สามารถก้าวเข้ามาเป็นเสาหลัก และนำพาวงให้ก้าวต่อไปได้อย่างมั่นคง สุดท้ายแล้ว มันก็คงไม่มีงานเลี้ยงใดไม่เลิกราจริงๆนั่นแหละครับ เพราะไอดอลมันไม่ได้เป็นกันได้ตลอดชีวิต บางทีเรื่องราวของไอดอลกับเหล่าแฟนคลับ มันอาจจะผ่านไปเร็วมาก ราวกับความฝันเพียงตื่นหนึ่งเท่านั้น ถึงวันหนึ่งไอดอลที่เรารักก็ต้องเดินจากไป สู่เส้นทางใหม่ๆ ของตัวเอง และพวกเราก็จะเฝ้ามองเรื่องราวของพวกเธออยู่ห่างๆด้วยรอยยิ้ม และเราก็เชื่อว่าเรื่องราวของไอดอลนั้น จะไม่มีคำว่าอวสานอย่างแน่นอน